สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้จวดจวดเด้อ อาหารบ้านนา เครื่องเคียงเฮาก็สิมีนี่ ทุกอย่างเก็บจากสวนนอกจากเห็ด ซื้อแต่เห็ดเนาะ ก็สิมีบวบ มีอันยอดมะอึ มีอันพางมะอื้อ พางมะบวบ ผักขะแยง ผักขะแยงนี่ก็สดๆจากสวนพี่น้อง น้องปล้องปลาย ตอนนี้หม้อเฮาก็ฮ้อนละ ก็สิเอาเห็ดใส่ก่อน เอาเห็ดลง โอ้ย มื้อนี้เน้นเครื่องเคียงหลายๆ ใครสิมากินข้าวแลงนำมาเด้อ มาเด้อพี่น้องปล้องปลายมากินข้าวแลง แกงหน่อไม้ ว่าสิตำมักถั่วนี่จักสิตำบ่บุ หน้าแม่ครัวก็สิพังๆเนาะ เพราะว่าเข้ามาแต่หดสวน หดผักหดหมี่ยามมื้อแลง ว่าสิแกงแต่เว้นละอยู่ บ่ไหวมันร้อน ก็เลยออกไปหดสวนก่อน เข้ามาแกง เอาหยอดอีลงไปละ ก็สิเอาเห็ดลงไปก่อนเนาะ ความจริงครับต้มน้ำยานางไว้จืดเลยแหละ นี่น้ำยานางเขียวๆ ยานางก็เก็บจากสวนได้พี่น้อง มีทุกอย่างในสวน นี่เน้นๆดอกมะบวบหรือว่าพางมะบวบพางมะอึ สิมีหมากอื้อน้อย ติดนำ มันหกหลายก็เลยฮื้อเครืออื้อ สนานพดเอ๊ะบาดนี้เนาะ ถ้าหม้อฟดแล้วก็สิเอาอันข้าวเบือใส่ ก็เอาบวบลง สมัยใหม่ข้าวเบือก็บ่ได้ตำแม่พี่น้องบดเอา ยานางก็บดเอา คือมักง่ายแท้ว่าซั่น แม่น ตำมันใช้เวลาโดน ยานางนี่ก็เฮาย่องก็ใช้เวลาโดน เฮ็ดให้เล็บดำพร้อม เฮาก็บ่ต้องย่อง ใช้จักรบดเอาโลด สีมืดๆแน่ เพราะว่าค่ำแหละ เฮือนครัวอยู่หลังบ้าน เฮาก็สิออกมาใช้เฮือนครัวหลังบ้าน ยามร้อนใช้อยู่ในบ่บ่ไหวดอก แอร์แล่นพึมๆๆ แอร์แล่นเบิดมื้อ มาเด้อพี่น้องนี่เป็นจั่งใด ขาดเห็ดหูหนู ความจริงมีอยู่ไดเบิ่งลองไปซอกเบิ่งก่อนว่ามีตัวแซ่แล้วบ่ได้มาแล้วพี่น้อง อีกถุงเลย นี่ก็เป็นเห็ดหูหนูเฮาแช่เข้าฟรีเซอร์ไว้ แช่เข้าตู้แช่แข็งไว้ นี่ ครบเครื่องเลยบาดนี้นะ สิเบิดหม้อบ่นี่ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ๋ยเบิ่งแหน่เครื่องอะ ผักมีสีซ้อม เห็นหลายแต่สะออน เก็บมาหลาย หม้อซ้ำพันเอาหม้อน้อยมานี่สิเบิดอยู่บ่คือแกงหลายแท้สิกินเบิดบ่เฮาแกงแล้วเฮาก็เอาเข้าตักใส่กล่องเอาเข้าแช่แข็งไว้พี่น้องเลิกงานมามื้อใดเฮาเมื่อยเฮาก็เอาออกมาอุ่นกิน ส่วนหลายเลิกงานมาแล้วคันมาเฮ็ดกินอีกผัดเพื่อสิออกมารดสวนหั้นค่ำมืดปืดตาเฮาก็เลยแกงหลายๆแล้วเฮาก็ตักใส่กล่องเข้าช่องฟรีซไว้ มื้อใดเมื่อยก็จกอาหารช่องฟรีซออกมากิน ຟົດແລ້ວ ຟົດແລ້ວກໍຊິໃສ່ຜົງນົວ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໂອ້ຍ ເອົາຄືນບໍ່ໄດ້ ຈອງປຽກ ປາແດກແຊບປາຮ້ານົວ ສ່ວນຫຼາຍຊິໃຊ້ຍີ່ຫໍ້ນີ້ ນ້ຳປາແດກ ນີ້ จัดไปอีก สิให้มันປຸກປາແດກແນ່ แกงหน่อไม้มันต้องປຸກປາແດກแล้วก็หอมผักขะแยง สูตรแม่ครัว นี่คือสูตรลับของแม่ครัว ใครที่เอาลองไปใส่ก็ได้เด้พี่น้อง บ่สงวนลิขสิทธิ์ อันนี้สิเอาข้าวเบือลงไปบ่รีรอ นี่ หน่อไม้นี่ต้องได้ใส่ข้าวเบือหลาย มันบ่คือหน่อไม้บ้านเฮา สูตรสวรรค์ก็สิแกง ต้องใส่ข้าวเบือขุ่นๆ บาดเถอะยังบ่ร้อนพี่น้องเบิ่งก่อน บ่ขุ่นเดียวก็สิล้างมาใส่อีก ก็สิเอาบวบลง บวบหอมหอม บวบสดเก็บจากสวน เดี๋ยวสิโพสต์ลงอัน เพจของอัน นูคิทเช่นให้เบิ่งเด้อ มันอันมีเพจอยู่ อันว่าเก็บเครื่องจากสวนมันมีหลายแนวเด้พี่น้อง ตายผักยังบ่ได้ลง ใส่แต่บวบซื่อๆก็เต็มหม้อและเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ซอยแดซอยแด พิจารณาซอยแดนี่ นึกอยู่ว่าสิเอาหม้อใหญ่กว่านี้บ่ คลิปนี้ก็สิยาวหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งจบคลิปเลย เออ ให้เบิ่งจนแกงแล้วเลย ว้าย มีสิ่งแปลกปลอมบ่ นี่ เป็นแรงใดพี่น้อง พดบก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 แล้ว เดี๋ยวสิล้างข้าวเบืองใส่ก่อน นี่ หอมหุยหุยเด้อพี่น้อง ได้กินบ่ อยากให้กินนั่นเข่าโทรศัพท์ได้เดี๋ยว กะสิได้แซ่บน้ำลายย้วยน้ำแม่ครัวอยู่เด้อ นี่บวบเฮาก็สิบ่ให้มันเปื่อยหลาย สิเอาผักลงไปเลย สิค่อยยั่นใส่แหละพี่น้อง เบิดบ่เบิดว่ากันใหม่ โอ้ หอมอัน หอมดอกบวบ หมากก็หอมและดอกก็ยังหอม ได้กินอันอีสานบ้านเฮาหั่นนะ ยามไร่ยามนาแกงหน่อไม้ ใส่ผักนานาในเก็บน้ำไร่น้ำสวน พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่ นี่ อย่างใดก็สิเอาลงให้เบิด เต็มหม้อจุลูและบาดนี่ เต็มหม้อคัก นั่น ทางกล้องยันติดก้นหม้ออยู่เด้อ ข้าวเบื่อติดก้นหม้อแน่ๆ คลิปนี้ก็สิให้เบิ่งยาวๆ จวดจาดเบิ่งแล้วก็ข้าวฮ้อนๆ ข้าวสวยฮ้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวก็ได้เนาะ ปิ้งปลา ตำหมักหุ่ง หรือว่าตำหมักถั่ว อยู่ไร่อยู่นาเฮานี่ก็เออ ตำหมักถั่ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ให้ว่าแหล้ว สุดท้ายก็สิเอาผักขะแยงลงไป ເປັນອັນວ່າເສັດພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍ ມາເດີ ບໍ່ຊີມອີກແລ້ວໄດ້ນີ້ນະ ຕັກກິນໄດ້ເລີຍ. ໂອ້ຍ ລົ້ນໝໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມອດເລີຍ ເພາະວ່າໝໍ້ໄຟຟ້າເຮົາມອດ ມັນກໍຍັງຮ້ອນຢູ່. ບໍ່ຢາກຊິເວົ້າພີ່ນ້ອງ ຄວາມແຊບຄວາມນົວ ກະຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄດ້ເທົ່ານີ້. ຍ້າຍອອກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຜັກຊິເລະ. ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດສີສັນ ຮູ້ສຶກວ່າເຂົ້າເບືອມັນຊິຕິດກົ້ນໝໍ້ບໍ່? ນີ້ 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 ນີ້ແຫຼະແກງໜໍ່ໄມ້ບ້ານເຮົາ ມັນຕ້ອງມີເຄື່ອງເໝືອດຫຼາຍໆ ມີດອກໝາກອຶ ມີຫັ້ນນະ. ບ້ານເຮົາໃສ່ໝາກອຶນຳແມ ຢູ່ນີ້ກໍໃສ່ຄືກັນ ຫາກບໍ່ໄດ້ຊື້ມາ. ໝາກອຶນີ້ມີແຕ່ໝາກອຶອັນນັ້ນ ກຳລັງຫາກະຈໍ. ເອົ້າ ມາເຫ່ຍຢູ່ນີ້ ເອົາ ຍັດລົງໄປ. ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍເອົາໄວ້ເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເບິ່ງຂອງແຊບຂອງນົວອາຫານອີສານບ້ານເຮົາ. ນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ໝໍ້ດາດ ສິບຫ້ານາທີແຫຼະ. ເບິ່ງແລ້ວກໍ ຄັນມັກຄັນຊອບກໍກົດໄລກົດແຊໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ກົດຄອມເມັນ ຫຼືວ່າຊິຄອມເມັນເຂົ້າມາວ່າ ໂອ້ ເປັນຕາແຊບບໍ່ ຈັ່ງໃດກະໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຫຼືວ່າ ໂອ້ ຜູ້ໃດຢູ່ໃກ້ກະຢາກມາກິນອັນນຳແມ່ຄົວກໍໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ນຳແດ່ເດີ ຊ່ອງອັນ YouTube Bouasavanh Sisavath ອັນນັ້ນນະ ຫຼືວ່າອັນຊື່ຫຼິ້ນກັນ ໜູ Kitchen ເນາະ ອັນຊິມີ Facebook ໜູ Kitchen ຊິເອົາພາບນິ່ງລົງຢູ່ໃນນັ້ນແຫຼະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.